ก้อยอ่ะ
ก้อยเป็นก้อยให้หน่อยดีวันเนี้ย
เออมันก้อยให้หน่อยดิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนูรักพี่จะรักปะ
พี่ต้น รายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
อ่ะเอ้ยพวกมึง น่ากินไหม
น่ากินมากแล้วไข่ดูแบบกลมมากอะกลมมากอะ และร้านที่พูดถึงนั่นก็คือร้านเจแอนมาถึงแล้ว
เจ๊ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอเล็กครับผม เห็นผมอยู่ใน Alek Kitchen Studio แบบนี้แปลว่าวันนี้เนี่ยต้องมีเมนูมาแนะนำคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขก ซึ่งเรานัดเอาไว้เนี่ยอีกแป๊บนึงเนี่ยต้องรีบไปแล้ว เรานัดสาวๆเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมนูที่จะมาแนะนำในวันนี้ เรียกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยแน่แค่ 1 2 3 ครับผม
ฮะยังไงนะ1 2 3ยังไงนะ
ยังไงเหรอ เพราะว่าวันนี้เรามีนี่ครับผม เพราะเรามีตัวช่วยก็คือ Prego Sauce ครับผม แล้วก็ Prego Dry Pasta แค่ 3 step 1 2 3 ก็สามารถอร่อยได้เลย คือจริงๆเนี่ย Prego เนี่ยเขามีหลายซอสมาก แต่วันนี้ที่เราเลือกใช้เนี่ยคือ Carbonara Mushroom ครับผม แล้วที่เรียกว่า 1 2 3เนี่ยคืออะไร มันก็คือขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนครับผม 1. ต้มเส้น 2. เตรียมซอส 3. พร้อมอร่อยได้เลย วัตถุดิบของเราที่จะใช้นะครับผมก็คือเส้นสปาเกตตี้นะครับผมที่จะใช้เนี่ยเป็นเส้นสปาเกตตี้แต่ว่าจริงๆแล้ว Prego เนี่ยเขามีเส้นพาสต้าหลายแบบมากคุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้เลย แล้วก็ Prego ซอสครับผม mushroom carbonara ต้มเส้นนะครับผมเรียกว่าหลายๆคนก็คงรู้วิธีอยู่แล้วแต่ว่าทวนกันนิดนึงแล้วกันก็คือใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อน เพื่อให้เวลาต้มเส้นเนี่ยพอเส้นสุกแล้วมันจะได้ไม่ติดกันมีความมันนิดนึงแล้วก็ใส่เกลือ ทีนี้ เราก็ใส่เส้นครับผม ครึ่งห่อแล้วกันกินกันเยอะ โอเคครับผมตอนนี้ระหว่างเรารอต้มเส้นนะครับผมเรามีเวลาในการปอกหัวหอมแค่4 นาที 30 วิเท่านั้น คือมันกินแบบนี้ได้เลยคือซื้อเฟรนช์ฟรายมาจิ้มก็ได้ ซื้อพวกมันฝรั่งทอดมาจิ้มก็ได้มันอร่อยแล้วอ่ะมีความครีมๆนะฮะรสชาตินวลๆเพราะฉะนั้นผมจะใช้เบคอนเนี่ยลงไปผัดเพื่อเพิ่มความเค็ม เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันจากเบคอนตัวนี้ด้วยในการผัด น้ำมันจากหมูอ่ะมันจะมีความนัวมากกว่าเวลาผัด เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะเริ่มจากการเอาเบคอนหั่นหนาเนี่ยทำให้มันเกรียมแล้วก็รีดน้ำมันออกมา แล้วเราเอาน้ำมันนั้นไปผัดกับสปาเกตตี้คาโบนาร่าเพรโกซอสกันต่อ เริ่มเลยครับ ยังไม่ร้อน ขึ้นมาก่อนแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
With you, the sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark.
คืออันเนี้ยเริ่มเป็นเมนูที่ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าต้องเตรียมอันนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามัน 1 2 3 ได้เลยคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนจากเบคอนเป็นแค่แฮมที่มันกินแบบสดๆได้ แต่ว่าอเล็กแบบ เด็กอ้วนอ่ะมันก็ต้องอะไรเงี้ยนะ
Felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you.
ตอนนี้เราได้ น้ำมันออกมาครับผมแล้วเบคอนเราก็เริ่มเกรียมแล้วเราจะเอาเบคอนออกมาก่อน
It's so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
พอเราผัดหัวหอมได้เหลืองประมาณนึงนะครับผมก็ถึงเวลาของพระเอกของเรา เพรโกซอสคาโบนาร่า mushroom ครับผม เปิดแล้วก็ใส่ลงไปเลยปึ๊บ
When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzle
กลิ่นดีมาก
หอมมาก
feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me.
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
Misery, and I don't fake this kind of feeling ever felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, do, do.
เนี่ยเป็นไงเหมือนแบบมีเชฟมาทำให้ที่บ้าน
'Cause when you're around, I know it's true.
บ้านไหนอยากได้เชฟไปทำจ้างได้นะครับผม
กูรู้ว่าซื้อพีโก้
อ๋อ <laughs> บ้านไหนอยากทำสปาเกตตี้อร่อยๆแบบนี้เหมือนมีเชฟไปทำให้พรีโก้ครับผม
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do.
จริงๆอันเนี้ยเสร็จแล้วครับผมแต่ว่าอาหารของเล็กเพิ่มไปอีกนิดนึงเพิ่มความอ้วนเข้าไปเพราะเราคือเด็กอ้วนนะฮะ เราโรยมอสซาเรลล่าลงไปข้างบนนะครับผม
I do, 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 I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single
ประทับใจ ดูดีมากคุณผู้ชมอ่ะชิมก่อนแล้วกันครับผม นี่มันเมนูเด็กอ้วนชัดๆเส้นไม่ขาดเลยนะเส้นเขาดีเส้นเขาดีนี่ คืออันนี้มันจะเป็นแบบรสชาตินัวๆ ความอร่อยของตัวซอส Prego carbonara mushroom เนี่ยผสมกับกลิ่นชีส กลิ่นเบคอน มันแบบ อร่อยมาก อันนี้คุณผู้ชมสามารถทำตามได้ง่ายๆที่บ้านนะครับผม แล้วก็สามารถเข้ามาดูสูตรในรายการอาหารของอาเล็กได้ซ้ำๆนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยก็คือ Prego เนี่ยเขาคือ 1 2 3 อ่ะ ต้มเส้น เตรียมซอส พร้อมอร่อย อันนี้มันง่ายจริงคุณผู้ชมแล้วก็มีรสชาติให้เลือกหลากหลายรสชาติด้วยนะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำเดี๋ยวขึ้นให้เลยว่าซื้อได้ที่ไหนบ้าง ตุ้มซื้อได้ที่นี่ทุกที่เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Prego ก็ได้นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ให้หมดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปเจอสาวๆกัน ลุย
ใครอ่ะใครอ่ะ
ทำไมอยากรู้ไปหมดเลยก็รอดูสิรอดู
แนะนำตัวเองใช่ไหมคะ
แนะนำ
อ๋อแนะนำตัวเองเหรอ
อ่ะสวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ
ดรีมค่ะ
ก้อยอ่ะ
ก้อย เป็นก้อยให้หน่อยดีวันเนี้ย
เออมันก้อยให้หน่อยดิ
เราลองเปิดรายการแบบสวัสดีค่ะตอนนี้เราเข้าสู่รายการ
เออ ก้อยนัตตี้ดรีมนะอย่างงี้นะหนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยินดี
ยินดีต้อนรับ
พี่ต้น
ต้อนรับเข้าสู่
เข้าสู่รายการถ้าหนู
รายการถ้าหนู
ถ้าหนูรักพี่
รักพี่จะ
รับพี่จะรัก
จะรัก
รักปะ
ปะ
เอ้ยพวกมึงวันนี้
ว่าไง
มึงวันนี้เราเจอผู้ชายหล่อมาก
ว่าไงมึงวันนี้แขกรับเชิญมาทำไม แขกรับเชิญสุดฮอตสุดปังมากเขาเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยด้วยนะเออ
เขาเป็นรุ่นพี่ที่จะ พวกมึงรหัสแหละ
กูรหัสเดียวกับมึงอ่ะ
55
กฎเหล็กของรายการพี่อ่ะ
ก็คือ
มีปะของพวกหนูมีฮะถ้าขึ้นรถต้อง
มีกฎ
ต้อง
โสด
โสดอะของพี่มีเหรอ
โสด
รายการพี่ถ้ามาออกรายการพี่ต้องสวบ
สวบคืออะไรวะ
โสดคืออะไร
จริงเหรอกินเยอะเหรอ
ต้องกินเยอะๆนะ
อ๋อ
ได้หนูกินเยอะอยู่แล้ว
ได้ เนาะ
นี่หนูจบมากี่ปีแล้ว
หก
เฮ้ยเออว่ะหนูวันนี้
พี่จบมา 10 ปี
ชุดพวกหนูยังได้อยู่นะ
หนูไปดูเป็นเด็กปีหนึ่งอยู่ปะ ไม่
คือพี่คุยกับพวกหนูมาก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปกินตรงสามย่านใช่ไหม
ใช่
ด้วยความที่เราจบกันมานานละตรงสามย่านมันก็จะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแต่
อืม
เออ
พี่จะพาไปร้านที่ตอนที่เราเรียนอะร้านพวกนี้คือ
เป็นอมัส นี่มันหนุ่มฮอตของวงการบันเทิง
เออฮอตไหมฮอตไหม
ไม่ฮอตไม่ฮอต
ไม่ฮอตหรอ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะอะไร
มีคนมาดับไฟพี่ไปแล้วมีคนมาดับไฟพี่ไปแล้ว
แฟนผมน่ารัก
เจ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 
<laughs> โปรโมทเพลงว่ะ
ตายดีครับ
ครับ
อยู่นิเทศอะปกติกินข้าวที่ไหนเปลี่ยนเรื่องเร็วอะ
กินที่ไหน
ก็กินโรงอาหารนั่นแหละเพราะว่า
เออกินลง
จริงเหรอ
มันใกล้ดีเพราะจริงๆพวกเราแบบว่าเป็นคนติดคณะเหมือนกันใช่
โอ้ยดีม
ดีม
ดีมทำลายข้าวของรายการอาเล็ก
ฝนมันตกถ่ายลำบากเราไปคุยกันที่โต๊ะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไปคิด
คือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วในสามย่านนะนอกจากโรงอาหารของในแต่ละคณะสามย่านก็คือเหมือนจะเป็นแหล่งที่ฝากท้องของเด็กจุฬาด้วยเหมือนกันรวมถึง่แบบบุคลากรอุ้ยแมว
ใช อุ้ยสบายไหมสบายไหมชอบไหม
สามย่านเนี่ยเป็นแหล่งแบบอีกแหล่งหนึ่งที่ฝากท้องเด็กจุฬาแล้วก็คนแถวนี้แล้วก็ ใช่ เคยมาร้านนี้ไหมข้าวหมูแดงนครปฐม
ไม่เคยเลยเอาจริงๆปั๊บกินข้าวในสามย่านน้อยมากพี่อเล็ก
หนูเคย
จริงเหรอ
หรอ
เมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้นหน่อยปะ
ซื้อกลับ มาหรอ
ใช่ไหมเมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้นหน่อยผมว่าเดินมาไกลเกินไปแต่
เอ้ยอันนี้ พี่อเล็กรู้จริงว่ะ
พี่เรียนจุฬาจริงๆพี่จบจุฬา
จริงปะเนี่ย แต่พี่อยู่ฝั่งนู้นไงอ๋อพี่มาเล่นเกม
พี่มาเล่นเกม
อันนี้หนูอยากรู้พี่เคยมีแฟนเป็นเด็กนิเทศไหม
ไม่เคย
แล้วพี่
เคยจีบไหม
เออเคยจีบไหม
ไม่เคยเคยด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเราเคยชอบคนที่อยู่ในคณะนิเทศบ้างไหม
หูเยอะแยะ
มีไหม
เยอะแยะ คือนิเทศอักษรบัญชีเศรษฐศาสตร์นี่มันคือคณะที่พวกพี่อยากจะมาเดินเล่น
อ๋อ
เข้าใจ
มากๆ
อ๋อเพราะว่าผู้หญิงเยอะ
เพราะว่าเข้าใจไหมว่าตรงคณะพี่อ่ะถ้าพวกหนูเคยไปอ่ะคือ
มันมีแต่ผู้ชายใช่ปะ
เหม็นเหงื่อมากเหม็นเหงื่อมากเป็นคณะเหม็น
ใช่อ่ะ
เออ
เหงื่อ
ผู้ชายเยอะ
เรา
ร้านเนี้ยคือร้านที่พี่คิดว่าเป็นข้าวหมูแดงที่อร่อยที่สุดในชีวิตพี่
ในชีวิตเลยเหรอ
จริงป่ะ
ในชีวิต
พี่ยังไม่เคยกินข้าวหมูแดงหมูกรอบที่อยู่โคราช
เดี๋ยวไป
เอาร้านนี้ก่อนโคราชมันไกลไปโอเคเอาร้านนี้ก่อน
แต่ว่าเชื่ออย่างนั้นเพราะรู้สึกว่ามันมีความ original บางอย่างอันนี้ก็
คือเมื่อ10
ช่วงนี้คือ insert ร้านละเออ insert ร้าน
อ่า น่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมาก
เราจะบอกว่าน้ำจิ้มเขาอะของร้านอื่นจะเป็นแบบว่าดำๆ
เนี่ย
คน
ข้นๆใช่ปะ
ดำปีใช่ไหม
เออแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบใสๆก็รู้สึกว่า
เป็น feel ซีอิ๊วธรรมดาหน่อย
เออเออเออ แล้วไข่ดูแบบกลมมากอะกลมมากอะ
เฮ้ยมึงก็ตื่นเต้นกับเรื่องอะไรเล็กน้อยๆได้ดีเหมือนกันนะเพื่อน
ไม่อร่อยกว่าโคราชหรอ
อืม
มันเหมือนแบบเขาทำคนละสูตรอะของที่โคราชมันจะมีความแบบว่าเข้มข้นมากๆอะ แต่อันนี้มันมีความแบบว่ากลมกล่อมอะละมุนละมุน
อืม
อืม
อย่างเงี้ย
มันดูแบบเป็นข้าวหมูแดงแบบ
พี่กินได้ทุกวันเหรอ
แบบ original อ่ะแบบง่ายๆแล้วก็แบบแต่
ใช่
ใช่
ทุกอย่างดีหมดหมูแดงก็นุ่มหมูกรอบก็คือเป็นหมูกรอบที่ถูกต้องอ่ะคุณผู้ชม
ชอบมาก
มันกับเนื้อมันแทรกกันแบบ
พอดีเนาะ
เออแบบว่าเรียงตัว ใช่
แป๊บนึงนะ
เอ้ยสองจานเลยเหรอ
สองจานเลยเหรอ
พี่ก็กังวลเหมือนกันเพราะเราต้องไปกินต่ออีกสอง
อืมนั่นเลยพี่
สามร้านแต่ว่า มันอร่อยมากคุณผู้ชมร้านนี้อร่อยมากจริงแล้วก็ในอดีตเรามากินบ่อยอ่ะเราก็เลยแบบคิดถึง
มากินบ่อย
อยู่ไหนนะ อยู่ใน
จุฬา50ค่ะ
ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอจริงๆก็คือ search ว่าเจ๊แดงสามย่านโอเค
เจ๊แดงสามย่านอยู่แถวนั้น
โอเคค่ะเดี๋ยวไปร้านที่สองกัน
ที่ร้านเมี่ยนชื่อเมี่ยนเพราะเมี่ยนเป็นภาษาจีนเมี่ยนแปลว่าเส้นพี่เพื่อนพี่ส่งมาให้
ได้อ่านได้เลย
คือร้านนี้เป็นของเพื่อนเล็ก
เพื่อนที่ไหนคะ
เพื่อนจุฬา
อืมเพื่อนที่วิทย์กีฬาใช่ไหม
อ๋อเป็นของเพื่อนพี่เลยเหรอ
เออเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นาน
อะไรนี่มากินนี่เพราะอร่อยหรือเพราะเป็นร้านเพื่อนนะ
เพราะอร่อย คือเมนูส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเส้นครับผมจะเป็นพวกราดหน้ากับผัดซีอิ๊ว
อืม
อืม
เขาบอกว่ากุ้ยช่ายทอดขายดีสุดๆไม่
ใช่นี่น้องก็
ดูน่า
บอกว่า
เล็ง
กิน
เขาไม่ได้บอกว่าอร่อยนะแต่เขาบอกว่าขายดี
เขาว่าขายดี ควรจะบอกว่าอันเนี้ย
อร่อยมากจริงๆคือทำไม texture มันดีจังอ่ะมันมีความแบบพอดีมาก
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
อืมอืม
อืม อืม
อร่อยมากจริงๆ
เฮ้ยอร่อยจริง
พูดได้เลยว่าเป็นกุ้ยช่ายที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
คำพูดไม่อะไรโคตรเนี่ยเลย
นี่เป็นการผสมผสานที่ดีมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
หนูไม่เคยกินกุ้ยช่ายทอดหรอหนูไม่เคยกินกุ้ยช่ายทอดหรอ
ไม่อันเนี้ยรู้สึกว่าพอดีมาก
อ่าใช่คือมันกรอบนอกแล้วก็นุ่ม
แล้วก็นุ่มใน
อืมข้างในมันนุ่มแบบ
มากๆข้างใน
ซอสก็อร่อยซอสแบบเข้มข้นไม่เปรี้ยวไม่เค็มเกิน
ใช่
อยากให้เปลี่ยนชื่อร้านเลยไม่ต้องเป็นละเมียนชื่อร้านกุ้ยช่ายดีกว่า
มันจะใช่ กุ้ยช่ายบางที่อ่ะดิมกินอ่ะผักติดฟันนะแต่
เนาะ
นี่ก็ติดนะ ยอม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  แต่ในเรื่องของผัดซีอิ๊วแล้วก็ราดหน้าต่างๆนะฮะคือมันหอมกระทะเนาะเขาทำใหม่ทุกจาน
อืม
ไม่มีการทอด
ไม่มีทำทิ้งไว้อย่างราดหน้าเนี่ยก็คือน้ำราดอ่ะก็คือต้องทำใหม่ทุกจานเหมือนกัน
อืมอืม
หมี่กรอบเนี่ยก็คือทอดใหม่หมดไม่มีเตรียมหมี่ไว้
แล้วกุ้งใหญ่มากทุกคน
อืม
คือจานนี้เป็นจานกุ้งแม่น้ำ
ให้เต็ม
ถ้าเทียบกับกุ้งแม่น้ำคือราคาดีมาก วิ
อืม
ซอสเขาอะมันมีกลิ่นแบบมันกุ้งด้วยอะ เนี่ย
อืมเหรอ
อ๋อเออว่ะนี่ไง
ไอ้ใช่
อืม
คือที่เขาใส่มันกุ้งผสมลงไปด้วยมันทำให้แบบเหมือนกินเข้าไปแล้วมันหอมอะหอมมันกุ้งขึ้นมาเลย
หอมกลิ่นมันกุ้งไปด้วย
อ่ะก็คือร้านเมี่ยนนะผมก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในจุฬา48
อืม
เมื่อกี้เรา50
50
มันสิผ่าน
เดินมา
ใกล้ๆกัน
มาซอยหนึ่งเพื่อนเลยเรียกว่าเหมือนพอทิ้งเส้นมาแป๊บนึงอะ
ถัดกัน
เส้นมัน
เส้นมันเหนียวอะ
จะแบบเคี้ยวแบบหนึบๆใช่ปะ
คือเหนียวเหนียวเหนียวแบบดีหรือไม่ดี
ดี
เคี้ยวมันใช่ปะมันจะแบบเคี้ยวแล้วมีแบบ texture เข้าใจลองเคี้ยวดู
เออมันดึมๆอะ พี่เลยบอกว่ากูไม่รู้สึก
เห็นไหม
อ่ะมันหยุ่นหยุ่น
อะไรไม่
support มีอีกร้านหนึ่งที่พี่เล็กจะพาไป
ที่จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ตี้รอคอยที่สุดเพราะว่าเป็นสายแซ่บไงเป็นสายส้มตำ
เป็นสายแบบรสจัดอย่างเงี้ยอีสาน
อาหารอีสาน ร้านนี้เลยค่ะใจแอนสามย่าน
ไปกัน
วู้
ตอนเรียนอ่ะมันก็มี2ร้านที่ดังที่ดังมากๆคือเจ๊แดงถูกไหมแต่พี่มากินเจ๊แอนเป็นประจำเพราะว่ามีเมนูที่พี่แบบชอบมาก
อืม ชอบมาก
พูดได้เลยนะว่าเจ๊แดงดังคอหมูย่างใช่ไหมแต่ที่
ๆใช่
เออ
เนี่ยคอหมูทอด
คอหมู
คอหมูทอดแปลว่าเอาคอหมูไปทอดในน้ำมัน
เอาคอหมูที่มันมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยไปชุบแป้ง
ใช่
อืม
แล้วไปทอดอีก
อุ้ยแล้วมันอร่อยมากใช่
โคตรอร่อย
แต่
ปะ
อร่อย
พี่อเล็กบอกอร่อย
มาก
และร้านที่พูดถึงนั่นก็คือร้าน
เจ๊
เจแอ
แอน
น
มาถึงแล้ว
อืม
เป็นยังไง
เฮ้ยยังไง
อร่อย
ยังไง
ไก่กรอบมาก
คอหมูทอด
อ่ะ
ที่พี่อเล็กบอกว่าเด็ดจิ้มกับน้ำจิ้มมะขาม
พี่พูดเลยว่าที่สุด ลองดูน้ำจิ้มมะขาม
ที่เขาเพิ่งทำเสร็จหมาดๆนะคะ
ไงไง
อืมหอมมันอร่อย
ไอผิวข้างนอกอ่ะมันมีความคล้ายๆ KFC
คือมันชุบแป้งแล้วก็ทอดอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบเนี่ย
อืม
ขอบมันจะเป็นแบบแป้งแป้งทอด
เหมือนกินคอหมูย่างที่
อืม
ข้างนอกมา KFC
อืม
ใช่ไหม
อร่อยจริง
คือด้วยความที่คอหมูย่างอ่ะมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละเนื้อมันจะเด้งๆมันๆใช่ไหมถ้าเป็นคอหมูแท้นะอย่างเนี้ยดูลายเรารู้เลยว่านี่คอหมูแท้เขามีการเอาไปเคลือบแป้งแล้วไปทอดอ่ะมันจะกลายเป็นมีจากมีเด้งมีมันใช่ไหมมีเด้งมีมันกลายเป็นมีกรุบๆมีแบบความทอดอยู่ด้วยมันทำให้แบบ
อืมใช่ แล้วก็มีกรุบกรุบ เออ
texture การกินคอหมูเพิ่มขึ้น
ลงตัว แล้วก็ส้มตำเขามันแบบครบรสแล้วก็ส้มตำมันต้องกินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยเนาะ
คือถ้ายุคเนี่ยคนที่เป็นร้านส้มตำแบบติดห้าจะติดหวานนิดนึงมันไม่ได้ใจ
เวลากินส้มตำใช่ไหม
อ่าใช่ไหมส้มตำมันต้องแบบ
มันต้องแบบนี้ เนี่ย
บ้าน
อันนี้คือหมูร้องไห้
ๆอืม
หมูร้องไห้ยังไง
ลองด้วย
อืม
เป็นไง
อืมอันนี้อร่อยเลยชอบจานเนี้ย
ไหนนะ
เนี่ย
ทำไมจานมันสวยเหรอหรือว่าไง
คือรู้สึกว่ามันนุ่มด้วยแต่ว่ามันเหมือนมันมีรสชาติในตัวมันเองอยู่แล้วอะ
ต้องจิ้มไหม
พี่ว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้นะ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
คือมันก็คือจะเป็น feel เหมือนลาบหมูทอดอ่ะแต่นี่คือเอาหมูกระเทียมหมูสับกระเทียมเป็นมาปั้นก้อนเอาไปทอดแล้วแบบมาปั้นก้อนเนี่ยข้างนอกมันมีความกรอบนิดนึงแต่ข้างใน
อื
ยังนุ่มๆอยู่
ม ต้องสั่งครบด้วย
อืมอร่อยอร่อย ทั้งหมดบนโต๊ะนี้ให้เลือกหนึ่งอย่างจิ้มที่ชอบที่สุดพร้อมกัน
แป๊บนึง
รับน้องกลางถนน เต้นไก่ย่างเต้นอะไรเต้นอะไรว่าไป
โอเค
อ่ะ
แต่ต้องร้องเพลงดังๆด้วยนะ
ได้ได้
ชิบหายแล้วถ้าเกิดจิ้มไม่เหมือนเธอ
แตกต่างโดนทำโทษ
โอเค
ได้หนึ่งสองสาม
มึงเลือกอันโน้น
มีภาพช้าป่ะ
หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้มือมันเป็นอย่างเงี้ยสามร้านชอบร้านไหนสุด
ถ้าเป็นแบบความรู้สึกตอนกินอะ
ยังไม่ลืมนะว่าต้องโดนทำโทษอ่ะไงต่อ
รู้สึกตอนกินอาจจะรู้สึกว่าชอบร้านแรก
เพราะหิว
เพราะว่าเออเหมือนมันเป็นร้านเปิดด้วยแล้วก็แบบทุกอย่างมันดูเข้ากันกลมกล่อมอะไรเงี้ยตี้กับพี่อเล็กยังไงบ้างคะ
พี่ชอบทุกร้านไม่ต้องถามพี่
เฮ้ยเราหลายใจปะเนี่ย
ต้องเลือกร้านหนึ่งถ้าไม่เลือกแปลว่าหลายใจ
อย่างอื่นนะพี่เลือกหลายอย่างได้
แต่อะไรละแต่อะไรละพูดเร็ว
แต่ถ้าคอหมูทอดต้องเจแอน
โอ้โหเลย
โหอะไรก็
บอกว่า
โอ้โหเล็ก
จริงๆอร่อยทุกร้านเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบจริตอะก็คือร้านนี้แหละเพราะว่าชอบอาหารเผ็ดเนี่ยชอบแบบหนูแซ่บ
ใช่เพราะตี้ชอบกินแบบจัดจ้าน
นี่เหรอตอนเรียนหนู
จริง
ชอบกินส้มตำเหรอ
เทปหน้าๆนะคะ ใครอยากให้พวกเราพาไปกินข้าวที่ไหนนะคะ ก็
ติดตามก้อยนะตีดีมถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ
ก้อยนะที่ดี
นะคะ นี่นะคะ กดสามารถกดไลค์กดแชร์
ผัดกะเพรา
ได้
ผัดกะเพรา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ช่อง
อาเล็กทีระเดช Official ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง อาเล็กที
Official นะคะ แล้วก็รายการอาหารของอเล็ก
อาหารของอเล็กเรื่องนี้เราจริงจัง
เรื่องกิน
เราจริงจัง
อาหารของอเล็กเรื่องกินเราจริงจัง
มึงไม่จริงจังเลยเอาใหม่ดิ
โอเคโอเค
4 3 2
อาหารของอเล็กเรื่องจริงเราจริง
5 4 3 2
อาหารของอเล็กเรื่องกินเราจริงจัง
เออขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทำโทษดีมกัน
โอเคเออต้องมีปิดอะไร
ไม่ลืม
เกือบลืมแล้ว
ไม่ลืม
พี่อเล็กจำได้อะหนึ่งสอง
เพลงอะไรนะ
ทำโทษนี้เหรอ มันชิลมากเลยนะอ่ะแต่ก็เต้นๆไปใช่ไหมอ่ะหนึ่งรู้จักเพลงโคกปะ
ไม่รู้จ้ะ
หนึ่งสองสาม
ไหนบอกชิวไหนบอกชิวไหนบอกชิว
หนึ่งสอง
สามต้องเต้นแบบเต็มที่เลยนะ
ร้อนร้อนร้อนแล้วจะนอนไม่หลับเออ
ต่อที่หนูดูทำโทษอ่ะ
ไปไปโอเคเพราะโคกมันหมดไปแล้วเลยอดกินช้าแล้วไปโอเคเพราะโคกมันหมดไปแล้วเลยอดกินบ๊ายบาย